เป็นเป็นคู่จิ้นห้างแตกคู่ใหม่แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม
ดีใจมาก ๆ ครับ <chuckles>
<laughs> ห้างแตกกันเลย คเลยเหรอครับ
ใช่ ห้างแตกเหรอ แตกไหมอะ?
อือ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแตกไหม
เพราะดูอืมเพราะดูจากคลิปที่เดินมาแล้วแบบโหแฟนคลับเยอะมากเลยนะ
อืม แต่พอเห็นว่ามีทุกคนมาหาก็ดีใจครับ
ใช่
อืม
อืม
รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับผม ที่แบบไปงานอิเวนต์ครับผม รู้สึกดีใจมากที่ ที่คนติดตามพวกเราเยอะ
อืม
ใช่ครับผม ก็อยากให้แบบ
อืม
อืม
อยู่กันไปนาน ๆ นะครับ
อืมใช่ครับ
ตอนแรกตอนแรกคิดไหมคะว่าแบบเอ้ยเราเดินออกไปแล้วจะเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนั้น
ไม่เลยครับน
ไม่เลยช็อตแรกที่แบบตกใจจริง ๆคือตอนเซ็นทรัลเวิลด์อะเนาะ
มีมีอยู่คน ใช่ครับครั้งนั้นน่ะโอ้โฮ
ตอนนั้นเรายังไม่ได้มองอะไรเลย แต่มันเป็นจัง จังหวะมุมอับ แล้วก็หันไปแบบตกใจแล้ว
เดินออกไป โอ้โฮ แบบมีมาหาเยอะมากเลยครับ
โอ้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ก็ดีใจมาก
ใช่ดีใจมาก
ๆ ครับ
ๆ ครับ
ทีนี้เวลาเราไปไหน อะไรอย่างเงี้ย มีแฟนคลับตามแบบบ่อยไหม ตามแบบทั้งขึ้นรถรับส่ง อะไรอย่างเงี้ย เยอะไหม?
อืม
ประปรายเนาะไม่เยอะมาก
เออ
อืม
ครับผม
ค่ะ
อืม
ทีนี้ แค่นี้เหรอ <chuckles> ตอบ
<chuckles>
เยอะเออขยายความให้พี่นิดหนึ่งเออ
คือคือ คือหมายถึงว่าแบบมีแฟนคลับที่แบบแบบว่าตามไปในที่ส่วนส่วนตัวอย่างเงี้ยบ้างบ้างไหมคะ
ตาม
ก
ส่วนใหญ่จะเป็น็ที่ทำงานเนาะที่
อืม
ใช่ครับ
ทำงานต่าง สถานที่ต่าง ๆ ที่แบบเขารู้
อืม
โลเคชัน อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืมอืมแต่มันไม่
มีบ้างครับ
แต่มันไม่ได้มากระทบต่อ
ไม่ถึงขั้นคุกคาม
ชีวิตส่วนตัวหรืองานที่เราทำใช่ไหม
กระทบไหม
จริง ๆก็น
จริงๆบางครั้งครับ
บางครั้งเป็นงานปิดอะครับ แล้วก็
อืม
อืม
บางที อืม ก็อาจจะนิดหน่อยแหละครับ <chuckles>
อืมอืมแต่มันยังไม่ได้แบบมีขั้นที่แบบเข้ามาแบบน่ากลัวอะไร
อืม ไม่มี
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ยังยังครับ
เออ
ยังไม่มีครับ
เข้ามาน่ากลัวนี่เป็นยังไงเนี่ย แฮ่ อย่างเงี้ย
<chuckles> เข้ามาหลอกเห
แฮ่
ตามเออเข้ามาแบบ
รอ <chuckles>
ยังครับยัง ยังไม่มี
คุกคามหรือ เข้ามาคุกคามอะไร ยังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่มีครับ
อืมทีนี้คืออย่างเราเอง
เป็นห่วง
เงี้ย เวลาไปออกงานอะค่ะ แบบแฟนคลับอาจจะเข้ามาประชิด อะไรอย่างเงี้ย เรามีวิธีแบบ
เข้ามาประชิด
ห้ามเออ บอกเขายังไงบ้าง?
ก็แล้วแต่งานครับผม แล้วแต่งานก็จะมีการ์ดมาช่วยดู
อืมอืม
ใช่ครับผม
อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ ๆ อิเวนต์แบบช่วยดู แล้วก็ผู้จัดการเราหรือคนดูแลเราครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
แล้วต่อไปจากเนี้ย อน อนาคตเนี่ย มัน แพลน งานมันเข้ามาเยอะไหมคะ งานคู่กันหรืองานทั้งหก
ตอนนี้
ผมว่าอนาคตทุกคนน่าจะเยอะขึ้นเรื่อย ๆ ครับผมใช่
อืม
เชื่อว่าอย่างงั้น
อย่างคู่เราเองรับทุกผลิตภัณฑ์หรือยังคะ
มีครับผมมี
อืม <chuckles> ตอนนี้ก็ตอนนี้
มีหลายเลย <chuckles>
มีมีเยอะ <chuckles> ตอนนี้มีงานเยอะมาก
ใช่มีเยอะเลย
ๆเลยครับ แต่ว่าหลังจากนี้เรา พี่ออฟก็บอกว่าจะ อืม เลือกรับงาน เลือกรับงานให้มากขึ้นครับ
อืม
อืม
อย่างนุนิวถือว่าแบบมันชั่วข้ามคืนเลยเนาะที่ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ น จะพูดอย่างงั้นก็ได้ครับ
อืม
เพราะว่า นเหมือนผมเพิ่งเข้ามาวงการแค่ไม่นานเอง
ใช่
แค่แบบประมาณ เท่าไรนะ ประมาณ สอง ปีกว่า ๆ เองครับ แล้วแบบเล่นเรื่องแรกก็ อืม รู้สึกว่ามี <chuckles> มี มี เอ่อ
มีกระแสตอบรับที่ดี
อืม ใช่ครับ แล้วก็มีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ ครับก็
เก่งเก่ง
อื
<chuckles>
<laughs> ไม่รู้เลย
ไม่ถูกเลย อยู่ดี ๆ ก็ชมอะ
เออ
เออ
ก็เก่งไม่งั้นไม่มีคนชอบหรอกไม่มีคนรัก
อืม
อืม
หรอกเก่งน่ารักนิสัยอะไรเงี้ย
เออ
นี่คือบอกใคร
เออ
พี่ซีบอกใครคะ
เออ ชงออกสื่อหรือว่าบอก
นี่คือชงยังไง
ทุกคนรู้อยู่แล้ว
อ่า
<laughs>
ได้มีให้แบบแนะคำแนะนำน้องบ้างไหมคะพี่ซี
มีบ้างมีบ้างแต่สำหรับเราแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
อืม
น้องจะเรียนรู้ไวมากใช่น้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมารยาทมารยาทหรือว่าพื้นฐานนิสัยอะเริ่มต้นมีที่ดีอยู่แล้วครับผมเลยไม่ต้องแบบบอกอะไรขนาดนั้นครับอุ๊ยไฟดับครับ
อืม อืม
อือฮึ
มันเกิดใครเปล่าครับไม่ใช่ไหม
ไม่ <chuckles>
Happy Birthday
ได้อยู่เปล่าอ่ะไปได้อยู่
ได้อยู่ไหม?
มีมีไหมคะที่แบบมีที่พี่ซีคอยบอกเราที่เรารู้สึกว่าเออแบบมันช่วยเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีครับ ท ทั้งเรื่อง จริง ๆ ผมเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งครับ แล้วก็ไม่ไม่ค่อย
อืม
จริง ๆ ไม่ค่อยชอบ <laughs> จริง ๆ ไม่ ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วยครับแต่ว่า
อา
อ๋อ
เฮีย บ แบบเฮียก็จะคอยแนะนำตลอดครับ แบบอย่างช่วงนี้เฮียก็จะช่วยถ่ายรูปให้บ่อยขึ้น
อืม
แล้วผมก็
อืม
อ มีแบบไปถ่ายรูปให้เฮียบ่อยขึ้น ก็จะได้เห็นว่าแบบ อืม ก ถ่ายแบบนี้ก็สวยนะ แล้วเฮียก็ช่วยแนะนำครับ เรื่องการ
อืม
ตามหาตามหาสไตล์ของตัวเองครับน้องยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่งตัวด้วย
อืม
ใช่ครับยังไม่
ใช่เดี๋ยวค่อยแบบหาทางว่าเฮ้ยชอบอะไรบ้างแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างพี่ซีเองเป็นไงบ้างคะ
อืม
ได้นุนิวมาเป็นแบบคู่เนาะ คู่ของเรา ณ วันนี้เอง เออ
happy มากๆครับผมมีความสุขมากๆเรารู้สึกว่าสบายใจอะสบายใจอย่างที่เคยบอกทุกคนแบบน้องไม่มีพิษมีภัยน้องก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกแบบ
อืม
ไม่
happy มากๆเลยรู้สึกแบบน้อง
เขาไม่มี
<chuckles>
น้องเก่งอะเออโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบกังวลว่าอะไรบางทีความรู้สึกเรารู้สึกกังวลตัวเองด้วยซ้ำว่าจะแบบเป็นตัวถ่วงน้องหรือเปล่าในบาง
พิษไม่
อื้อฮือ
บางเรื่องบางงาน
จะถ่วงอะไร <chuckles> เฮีย
ทุกวันนี้ก็ร้องเพลงครับโอ้โฮร้องเพลงเพราะมาก
เออ
อย่าง
อืม
อย่างนุนิวเองเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยเป็นพฤกษ์ลิขิตใช่ไหมคะตอนนี้มีอะไรมากกว่านั้นไหมเอ่ยที่ทำให้เป็นแบบวันนี้คู่เราได้
อืม น้ำพริก อุ๊ย
เราลิขิตแล้วกันเริ่มเป็นทั้งคู่เราทั้งคู่
เราทั้งคู่เหรอ อืมใช่ครับ
ดีไหม
แรก ๆ เฮียลิขิตคนเดียวครับ แต่ตอนนี้นุนิวก็ลิขิตเหมือนกัน ครับ
เออ
เราก็จะร่วมลิขิตไปด้วยกันครับ
อืม
ใช่อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ
อืม
อนาคตอนาคตจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมกันแบบอย่างนี้อีกไหมซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึก
คิดว่า
คิดว่า คิดว่าน่าจะมีนะครับ
น่าจะมีครับผมที่คุยกันไว้ก็มีมีมีบ้างแต่ก็ต้องดูกันว่ายังไงเพราะพวกส่วนใหญ่พวกนั้นเป็นโอกาสจากทางผู้ใหญ่แล้วก็
อืม อืม
process ของผู้ใหญ่เนาะใช่
อืม
แต่ว่าพี่ซีเราเป็นคนแบบตัดสินใจที่เลือกแปลว่าณวันนี้รู้สึกว่าเลือกถูกแล้วที่เลือกคนนี้มา
อย่าง
อืมโคตรถูกเลยครับ <laughs> ใช้คำว่า
อืม
โอ๊ย <chuckles>
ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่เสียใจเลยไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเสียใจที่เลือกน้องคนนี้มาเป็นแบบอยู่ด้วยเราแล้วก็แบบเดินทางด้วยเราณจุดๆนี้เรารู้สึก happy มากๆครับผม
อืม อืมแล้วนี่อยากบอกอะไรพี่ซีค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเขาเลือกเราวันนั้นเราอาจจะไม่ได้
เออ
บ้ามีถึงไม่เป็นผมน้องก็ดัง
อืม อืม ไม่รู้หรอกอือ
อืม
ก็ถ้าวันนั้นไม่ได้คู่กับเฮียผมก็ไม่รู้ครับว่าวันนี้ผมจะเป็นยังไงบ้างจะแบบจะได้มาเล่นซีรีส์ไหมหรือว่าจะได้ทำงานเอ่อแบบนี้ไหมอะครับก็ขอบคุณเฮียนะที่เป็น <chuckles> พฤกษ์ลิขิตตั้งแต่แรกครับ <chuckles> รักเฮียมากๆเลย
อืม
อ้าวบอกไม่ได้เหรอ ก็บอกอยู่ประจำไม่ใช่เหรอ <chuckles>
อ่าโอเคโอเคมันไม่ชินสื่อเยอะสื่อเยอะ <laughs> เขินเขิน
อ้าวก็ <chuckles>
ถึงยังไม่ชินอ่ะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีจะมี fan meet ด้วยใช่ไหมได้ยินแบบแว่วๆมาว่าจะมี fan meet ต่างประเทศด้วย
อืม
อืม
อืมแบบอืมอีกแล้วอ่ะ
รู้เรื่องจริงเหรอฮะ
อืม
ใช่ครับผม
อืม
ต้องให้พี่ตี
ใช่ใช่เดี๋ยว <chuckles> เร็วๆนี้ก็จะมี
เป็นไงตื่นเต้นไหมเออ
เหมือนเหมือนทางเขาแบบ confirm ถ้าไม่มีอะไรแบบปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมี fan meet ที่ประเทศหนึ่งครับ
อืม
ใช่
อ่ะเขาเขาทวิตไปแล้วไม่ใช่เหรอคะญี่ปุ่นหรือเปล่าเอ่ย
อืม
เอ่อ
อื
น่าจะเกาหลีครับใช่น่าจะเกาหลี
ม อืม
ตั้งแต่เอ่อเราปล่อยเอ่อซนๆไปเป็นยังไงบ้างคะกับแฟนๆที่แบบเป็นด้อมซนๆของเรา
ถ้าให้พูดก็รู้สึกว่าเป็นเป็นครอบครัวแบบกันมากขึ้น
น อุ๊ยคำเดียวกันเลยอะเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นครอบครัวกันมากขึ้นเลย
เรา เรา เรารู้สึกเรามันมันเป็นคำว่าซนๆแล้วมันเป็นคำอะไรที่น่ารักซนซีนุนิวหรืออะไรเงี้ยใช่
ใช่เหมือนเราเหมือนเรามีคำเรามีคำเรียกพวกเขาแล้วก็เหมือนเหมือนเรียกเราด้วยครับก็เหมือนแบบอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
happy อืม อืม
อืม
อยากจะบอกอะไร จะบอกอะไรโซนๆของเรา
อืม
อืมให้หนูบอก
อืม ก็อยากจะบอกว่าอยากจะซนกันแบบนี้ไปอีกนานๆเลยนะครับก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีไปซนที่ไหนนะครับ <chuckles> อยู่ซนกับเราก่อน <chuckles>
หนีไปซนได้แต่กลับมาด้วยครับ
ใช่ครับกลับกลับมาอยู่กับซนๆด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย
<laughs>
support พวกเราตลอดเลยแล้วก็คอยมี feedback ทั้งคำติคำชมพวกเราก็ได้อ่านแล้วก็คอยส่องอยู่ผมส่องบ่อยมากเลยครับอืมก็ได้นำคำติคำชมเหล่านั้นมามาปรับใช้ครับก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ใช่ ใช่ ใช่อะไรที่ไม่ดีเราก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ว่าตัวเนื้องานเองหรือตัวเราเองครับผมก็สู้ๆครับอยู่กับเราไปนานๆครับ
อือฮึใช่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ